ค่ะพบกับพรพิมล ชาแนล นะคะ วันนี้จะมาทำข้าวผัดหมูยอนะคะ วัตถุดิบก็มีข้าวสวยนะคะ แล้วก็หมูยอ ไข่ไก่ แล้วก็หอมใหญ่ แล้วก็มีพริกขี้หนูซอยนะคะ แล้วก็มีต้นหอมนะคะ ต้นหอมผักชี แล้วก็เครื่องปรุงก็จะมีน้ำตาลทราย พริกไทยนะคะ ตอนนี้ก็เปิดแก๊สรอแล้วนะคะ ตั้งกระทะไว้แล้ว แล้วก็ใส่น้ำมันพืชลงไปนะคะ จากนั้นเราก็ใส่หอมใหญ่ลงไปเลยนะคะ เพราะว่ากระทะร้อนแล้วนะคะ ใส่น้ำมันลงไปแป๊บเดียวก็ร้อนแล้วนะคะ แล้วก็ใส่หอมใหญ่ ผัดหอมใหญ่ให้หอมเลยนะคะ ข้าวผัดหมูยอ เมนูง่ายๆนะคะ หอมใหญ่เริ่มมีกลิ่นหอมแล้วนะคะ เราก็ใส่ไข่ไก่ลงไป ใส่ไข่2ฟองนะคะ แล้วก็ตีไข่ จากนั้นก็ตามด้วยหมูยอนะคะ ผัดให้เข้ากัน หมูยอเอาไปนึ่งก่อนนะคะ เอาไปอุ่นก่อนแล้วค่อยมาหั่นนะคะ จากนั้นก็ตามด้วยข้าวสวยนะคะ ตามด้วยข้าวสวย แล้วก็ผัดให้เข้ากันนะคะ ใช้ไฟกลางนะคะ ใช้ไฟกลาง ผัดให้เข้ากันเลยนะคะ จากนั้นเราก็ใส่พริกหั่นลงไปนะคะ พริกสดหั่น ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวนะคะ แล้วก็ตามด้วยนี่เลยนะคะ อย่างรวดเร็วนะคะ แล้วก็ผัดให้เข้ากัน จากนั้นก็ตามด้วยน้ำตาลทรายนิดหน่อยนะคะ แล้วก็พริกไทย แล้วก็ปิดแก๊สได้เลยนะคะ แล้วเราก็ผัดให้เข้ากัน คลุกเคล้า แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เป็นเมนูง่ายๆ ข้าวผัดหมูยอนะคะ ใส่พริกสดด้วย ค่ะ แล้วก็มาตักใส่จานนะคะ ข้าวผัดหอมๆ ข้าวผัดหมูยอใส่ไข่ ใส่พริกสด หอมมากเลยนะคะ กลิ่นหอมหอม เสร็จแล้วค่ะ เมนูง่ายๆนะคะ ข้าวผัดหมูยอค่ะ ค่ะ ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้กับพรพิมล ชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะคะ สวัสดีค่ะ